น้องเวฟเปิดใจเคลียร์เล่าสาเหตุพี่พรเก็บกระเป๋าออกจากบ้านที่แท้ทำตัวเอง ก่อนหน้านี้ทำเอาชาวเน็ตต่างตกใจและงงไปตามๆกัน เมื่อพี่พรเก็บกระเป๋าออกจากบ้านน้องเวฟ โดยให้เหตุผลว่าอยากกลับไปพักผ่อน ทั้งที่ก่อนหน้าทั้งสองยังดีๆกันอยู่เลย งานนี้ชาวเน็ตต่างเชียร์ให้น้องเวฟไปง้อพี่พร ตามกลับมาให้ได้ล่าสุดน้องเวฟ ได้ออกมาเปิดใจเล่าถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่า เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาน้องเวฟพาพี่พรไปเที่ยวสงกรานต์ที่ถนนข้าวสาร มีการดื่มกินและเต้นกันก่อนจะมีผู้หญิงคนหนึ่งชวนน้องเวฟไปนั่งโต๊ะด้วย ซึ่งตอนนั้นน้องเวฟยอมรับว่าเมาแล้ว จึงไล่พี่พรให้กลับบ้านไม่ได้เชิงไล่แบบตะโกน แต่บอกให้กลับบ้านไปก่อนเลย ซึ่งพี่พรก็กลับบ้านไปคนเดียว เช้าวันรุ่งขึ้นพี่พรเก็บกระเป๋าขอกลับบ้าน ซึ่งเวฟก็งงอยู่พี่พรไม่รับสายไม่ได้ติดต่อกันหนึ่ง วันเต็มเต็มเวฟจึงไปหาน้องเวฟย้ำว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่คอนเทนต์ ถ้าทุกคนมีความรักและเกิดเหตุการณ์นี้จริงๆทุกคนจะเป็นเหมือนเวฟตอนนี้เข้าใจความรู้สึกพี่พรแล้ว ต่อไปจะไม่กินแล้ว ต่อมาได้โพสต์อีกคลิปโดยน้องเวฟและพี่พรจะโชว์ใบจดทะเบียนสมรส พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ทำให้มันถูกต้องหลักฐานยืนยันความสัมพันธ์ของพวกเรา เป็นการย้ำว่ารักนี้ยังหวานอยู่